นายสุวัจน์ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีประธานพรรคชาติพัฒนาและแกนนำของพรรคชาติพัฒนากล่าวถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศว่าวันนี้รัฐบาลได้ดำเนินการหลายๆอย่างที่กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้อาทิกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มผู้พิการ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้าน หรือในส่วนที่เกี่ยวกับตลาดทุนในตลาดหลักทรัพย์กับการจัดตั้งกองทุนวายุภักษ์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านจะทำให้เกิดความเคลื่อนไหวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์มากขึ้นและทำให้มีเสถียรภาพมากขึ้น หรืองบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ผ่านรัฐสภาไปแล้ว สามล้านล้านเหมือนกับแม่น้ำสามสายที่จะนำเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่พี่น้องประชาชนเข้าสู่การจ้างงานเข้าสู่ภาคธุรกิจฉะนั้นสามส่วนนี้จะทำให้ในช่วงปลายปีเกิดการกระเตื้องของภาวะเศรษฐกิจ นอกจากนี้การที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดประกาศลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกและเป็นสัญญาณบวกต่อสภาวะเศรษฐกิจ เพราะที่ผ่านมาหลังโควิดเกิดปัญหาหนี้สินกันเยอะและเกิดปัญหาเงินเฟ้อฉะนั้นเพื่อเป็นการควบคุมของโลกก็เลยเกิดอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาสี่ปีไม่เคยลดฉะนั้นการลดจะทำให้ต้นทุนทางการเงินของคนทำธุรกิจถูกลงและเป็นการกระตุ้นการลงทุนการกระตุ้นเศรษฐกิจของโลกให้กลับมาฟื้นตัวเข้มแข็งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและเศรษฐกิจไทยก็ไปผูกพันกับเศรษฐกิจโลกจะทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นตามไปด้วย ฉะนั้นจากนี้ไปคงจะเห็นความเคลื่อนไหวของตลาดทุนตลาดเงินต่างๆการลงทุนต่างๆประเทศไทยได้อานิสงส์และเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ประกอบการต่างๆรวมถึงเรื่องการท่องเที่ยวจะดีขึ้นเพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวได้ผลรวดเร็วเพราะการท่องเที่ยวไปทุกหมู่บ้านไปทุกอาชีพสร้างความเสมอภาคด้วยเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะได้ผลที่เร็วมากหรือการที่เร่งจะมีนโยบายไทยเที่ยวไทยส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยเป็นการรักษาการไหลของเงินไปต่างประเทศและแสดงออกถึงความรักชาติความชาตินิยมไทยนิยมวันนี้ต้องเอาความเป็นไทยนิยมชาตินิยมมาช่วยเศรษฐกิจของประเทศ
ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวทุกคนทำธุรกิจกันได้ภาษีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นรายได้หลักแต่ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวเนี่ย มันก็เก็บภาษีได้ยากเพราะภาษีเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศนะครับฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจฟื้นตัวมันจะนำไปสู่การจัดเก็บรายได้ที่มากขึ้นหรือว่าการลงทุน เอฟ ดี ไอ การลงทุนจากต่างประเทศหรือว่าการที่ตลาดหลักทรัพย์มีเสถียรภาพเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นสัญญาณที่ดี
ส่วนเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลนายสุวัจน์เชื่อว่ามีการจัดทัพพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลใหม่นำไปสู่เสถียรภาพการเมืองที่เพิ่มขึ้นจากสามร้อยสิบเสียงเป็นสามร้อยยี่สิบกว่าเสียง ฉะนั้นด้วยหลักสนับสนุนของพรรคการเมืองรวมกันแล้วกว่าสิบพรรคกับเสียงของรัฐบาลที่มากขึ้นไม่หวั่นว่าตอบคำถามข้อปัญหานักร้องต่างๆจะทำให้รัฐบาลสั่นคลอนหรือไม่เพราะเป็นเรื่องปกติเป็นไปตามกติกาทุกคนมีสิทธิ์จะใช้กติกาเพียงแต่ว่ารัฐบาลจะต้องระมัดระวังให้มากเหมือนกับมีคนตรวจสอบในเรื่องของการที่ควรตรวจสอบมากขึ้นนักร้องก็เป็นหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบฉะนั้นในการทำทุกอย่างต้องมีความระมัดระวังแต่ตนเชื่อว่าเรามีเสถียรภาพที่เข้มแข็งมีนโยบายที่ดีที่เหมาะสมมีความร่วมมือกันเพื่อให้การปฏิบัตินำไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายร่วมกัน